สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับในทริปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระยะทางหมื่นลี้ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรก คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆนะครับมักจะต้องเริ่มจากการลงมือทำ ถ้าท่านต้องการเดินทาง เป็นหนึ่งร้อยกิโลหรือพันกิโลหรือหมื่นกิโลท่านต้องเริ่มต้นจากการก้าวแรกเสมอหรือเริ่มจากการกระทำตรงจุดแรกเสมอ แน่นอนครับคนที่เป็นนักเขียน คนที่เขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆนะครับเขาก็เริ่มต้นจากการที่เขาเขียนคำคำแรกและเขียนจากคำแรกเป็นสองคำเป็นประโยคแล้วเป็นหน้า แล้วถึงเป็นสองหน้าแล้วถึงเป็นสามหน้าแล้วถึงเป็นร้อยหน้าแล้วถึงเป็นพันหน้า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านอยากว่ายน้ำเป็นเนี่ยท่านเพียงแค่อยากอย่างเดียวไม่ได้ท่านจะต้องลงมือทำโดยการลงไปว่ายน้ำทันที เช่นกันครับครั้งหนึ่งผมเคยจัดการอบรม ในห้องสัมมนาหรือห้องอบรมของผมเนี่ยครับผมได้เอาหนังสือของผม ไป ให้กับผู้เข้ารับการอบรมได้ดูและผมก็เลยถามบอกว่าท่านผู้รับการอบรมทุกท่านครับใครอยากได้หนังสือของผมบ้างครับ หลายคนยกมือ หลายคนยกมือ ผมก็เลยถามว่าใครอยากได้หนังสือของผมบ้างครับย้ำเป็นครั้งที่สอง หลายคนก็บอกว่าอยากได้อยากได้ครับอยากได้ค่ะ ผมก็เลยย้ำเป็นรอบที่สามครับใครอยากได้หนังสือของผมบ้าง ปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งคนครับ ลุกจากเก้าอี้วิ่งไปเอาหนังสือ คนคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้หนังสือ ถ้าท่านอยากเนี่ยโดยที่ไม่ลงมือกระทำหรือไม่ได้ลงมือในการเดินหรือวิ่งไปเอาหนังสือ ท่านไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านอยากเดินทางหมื่นลี้ท่านต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกถ้าท่านอยากเป็นนักเขียนท่านต้องเริ่มจากการเขียนครับ ถ้าท่านอยากเป็นนักพูดท่านต้องเริ่มฝึกที่จะพูด ถ้าท่านอยากเป็นนักธุรกิจท่านต้องเริ่มฝึกในการที่จะค้าขาย เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านสามารถเป็นอะไรก็ได้ เพียงแต่ท่านต้องเริ่มที่จะทำจงตั้งเป้าหมายในชีวิต จงค้นหาความฝันของตัวเอง แล้วก้าวแรกก้าวต่อไปเคลื่อนต่อไปเคลื่อนต่อไปทำต่อไปทำต่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองครับแล้วท่านจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานอย่างแน่นอนครับ